สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปี หกหก นะ เป็นคิวของชาวพฤษภนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ การบอกวันที่นะ ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักนะคะ ถ้าโสดสนิทหรือว่าเรารักเก่าอยู่เนี่ย เดี๋ยวมีดวงแยกให้นะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำจาก Moonology ก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็น guideline เรื่องทั่วไปนะคะ เดือนตุลามี work through your feelings นะคะ มี find balance แล้วก็ be real ช่วงนี้ก็อยากให้คุณลองพิจารณาเหตุการณ์ต่างๆรอบๆตัวนะคะ แล้วก็พิจารณาว่าคุณเนี่ยรู้สึกอย่างไรนะคะ กับเหตุการณ์ต่างๆตรงนั้นนะคะ มีความพอใจแค่ไหนนะคะ แล้วก็ทบทวนความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ เผื่อว่ามีอะไรที่เรายังไม่พอใจเราจะได้แก้ไขปรับตัวได้นะคะ ต้องเข้าใจตัวเองนะคะ อันดับแรก Find balance ก็คือการหา balance ให้กับชีวิตนะคะ ไม่ไปโฟกัสที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เฉพาะเจาะจงมากจนเกินไปนะ ไม่ใช่บางท่านก็อาจจะโฟกัสที่งานแล้วก็ลืมครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็พยายามหาตรงกลางให้ได้นะคะ work life balance นะ Be real นะคะ ก็คืออยู่ในโลกของความเป็นจริงนะคะ ไม่ไปอยู่ในโลกที่เป็นอดีตไปแล้ว ความผิดพลาดในอดีต หรือว่าสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ ให้แบบทำทุกอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจุบันไปก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะวางแผนอนาคต แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปัจจุบัน แล้วก็ be real อีกความหมายหนึ่งก็คือพยายามที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปพยายามที่จะปรับตัวเองหรือเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครนะคะ เพื่อเรา fit in นะคะ ในที่ไหนที่หนึ่งไม่จำเป็นนะคะ มันจะดีต่อคุณที่สุดถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองนะ มาที่ไพ่ tarot นะคะ ตรงนี้จะเป็นความรักนะคะ เราจะเปิดไพ่กันทั้งหมด แปด ตำแหน่งนะ ตำแหน่งแรกตัวตนคุณนะคะ ตำแหน่งที่สอง ตัวตนคนรัก ตำแหน่งที่สาม สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ตำแหน่งที่สี่ พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ ตำแหน่งที่ห้า สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้ ตำแหน่งที่หก มุมมองที่เขามองคุณนะคะ ตำแหน่งที่เจ็ด อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับเป็นราชินีถือเหรียญกลับหัว ช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจอยู่บ้างนะคะ อาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ยังไงก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะคะ ไพ่คุณนะคะ สิบเหรียญกลับหัว เรื่องของการงานช่วงนี้ก็อาจจะไม่มั่นคงนะคะ อาจจะต้องทุ่มเทเวลาให้กับการงานเยอะหน่อย แล้วก็เรื่องความรักเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการแบ่งเวลาให้กับคนรักน้อยนะคะ ไพ่คำแนะนำถึงได้บอกว่าจะต้องเอ่อแบ่งเวลาทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ให้ดี ไม่งั้นก็อาจจะมีปัญหาเข้าใจกันผิดได้นะคะ อ่า อย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะสื่อสารกันให้เข้าใจนะ แฟนคุณได้ไพ่ดีนะคะ Judgment ช่วงนี้ชีวิตเริ่มมี balance มากขึ้น ถ้ามีปัญหาก่อนหน้านี้จะจัดการแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมองว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีความเข้าใจกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เขานะคะ อ่า สิ่งที่ต้องระวังมีเจ็ดเหรียญก็คือต้องระวังเรื่องของความอดทนนะคะ แล้วก็การดูแลเอาใจใส่กันอย่างที่บอกการแบ่งเวลา แล้วก็ถ้ามีอะไรกระทบกระทั่งกันก็ต้องใช้ความอดทนในการครองรักนะคะ พลังงานที่มีร่วมกันมีสามดาบ ทั้งคู่เนี่ยก็อาจจะเจอกับปัญหาอุปสรรคบ้างนะคะ ที่มันอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อความรัก ก็คืออาจจะมีการเข้าใจผิดกันบ้างนะคะ ยังไงก็ต้องพยายามใจเย็นๆนะ แล้วก็พยายามสื่อสารกันอยู่ตลอดนะคะ สิ่งที่เขาจะบอกคุณรู้เป็นสองถ้วย อันนี้ถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะ ก็แฟนนี่พร้อมที่จะให้ความยุติธรรม แล้วก็พร้อมที่จะหันหน้าเข้าหากันกับคุณ แล้วก็ เปิดใจคุยกันนะคะ แล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาทุกเรื่องนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหากันเนี่ยเขาพร้อมที่จะคืนดีนะ มุมมองที่เขามองคุณเป็นคิงถือกระทานะคะ ก็มองว่าตัวคุณเองเนี่ย สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองสูงนะ ตรงนี้เขาก็มีความเข้าใจในตัวคุณ แล้วก็ช่วงนี้เขาเข้าใจว่าคุณเนี่ยจะทุ่มเทกับเรื่องของงานมากกว่าเรื่องความรักด้วยนะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์เป็นแปดถ้วยที่กลับหัว อ่าอาจจะมีเรื่องในอดีตนะคะ ที่คุณหรือว่าเขาเนี่ยเคยล้มเลิกไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใจกลับไปเริ่มใหม่นะคะ อาจจะหมายถึงงาน หรืออาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะเคยห่างเหินกันไป แต่ว่าช่วงนี้มีโอกาสที่คุณสองคนเนี่ยจะได้ return กลับมาพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ บทสรุปนะคะมี Hangman นะคะ อาจจะยังมีปัญหาบางอย่างที่จะต้องเอ่อร่วมกันแก้ไขนะคะ มีสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะแก้ไขไม่ได้แบบเสร็จสิ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องทนอึดอัดอีกสักระยะหนึ่งนะคะ แปดคทากับหัวระมัดระวังคำพูดค่ะ ระมัดระวังเรื่องเข้าใจผิดนะคะ แปดเหรียญก็หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ ไม่ต้องห่วงทุกอย่างที่เราทุ่มเทไปนะคะ จะส่งผลดี แล้วก็เรื่องความรักเนี่ย ก็แปดเหรียญหมายถึงคนรักที่มีความรักให้กันแบบสม่ำเสมอนะคะ เก้าดาบนะคะ ระมัดระวังความเครียดสะสม อย่าคิดมากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักโดยตรงหรือไม่ก็ตามนะคะ ก็ต้องพยายามปล่อยวางนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle ต่อนะคะ ใบนี้อยากออกนะคะ Make the effort มาอีกใบหนึ่งนะคะ Playfulness นะ ขอไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Soulmate ไพ่ดีนะคะ ก็เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกเดี๋ยวจะมีการปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยบรรยากาศก็จะดีขึ้น แล้วก็มีการเสียสละนะคะ Make the effort ก็อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่เสียสละ เพื่อปรับตัวนะคะทำให้ความสัมพันธ์นั้น มีบรรยากาศที่ดีขึ้นนะคะ Soulmate ก็หมายถึงคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำนะคะ จาก Angel Answer ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ขอไพ่สามใบนะคะ Peaceful Restoration นะคะ Definitely Yes แล้วก็ Opportunity คุณสามารถที่จะหาทางออกได้นะคะ แบบสงบสุขนะคะ แบบสมประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะ Definitely Yes ก็หมายถึงการได้ลงเอยกันอย่างแน่นอนนะคะ อะไรที่เป็นปัญหาอยู่ก็จะแก้ไขได้ แล้วก็ Opportunity คือโอกาสดีๆที่จะเข้ามา ถ้าเป็นเรื่องชีวิตทั่วไปเรื่องงานก็หมายถึงโอกาสทางการงานนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็หมายถึงโอกาสที่จะได้ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ใครที่เพิ่งคบหากันก็อาจจะหมายถึงการได้ขยับความสัมพันธ์มี commitment ที่มากขึ้นนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณชาวพฤษภแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องเมเม่ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ
Amethyst นะคะ เกรดดีมากๆนะ เม็ดใสเลยนะคะ สีก็เข้มด้วย หายากนะแบบนี้ เซตนี้นะคะ ขายเป็นคู่เลยค่ะ ก็คือหนึ่งแถมหนึ่งนะ ราคาเดียวนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ หินลาบราดอไรต์นะคะ เกรด เอ เอ สวยมากๆนะคะ เม็ดใส แล้วก็มีแสงวิ้งวิ้งนะคะ ทุกเม็ดนะคะ เมคัดเม็ดมาให้ ก็จะมีสองแบบค่ะ มีทั้งแบบที่มีจี้ amethyst นะคะ แล้วก็แบบที่ไม่มีจี้ค่ะ เราก็จะมีของแถมให้นะคะ มาเป็นเซตนะ ก็จะเป็น moonstone สีเทาค่ะ มาใหม่นะคะ Rose Quartz ขนาด แปด มิล สีหวานพาสเทลมากค่ะ เนื้อหินสวย ใสนะคะ ของแถมมีเหมือนเดิมค่ะ Rose Quartz นะคะ เป็นหินส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ เส้นนี้ เก้าร้อย ค่ะ ครบเซต รีวิวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นแบบให้ของขวัญนะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็มาเปิดดูเลย ก็มี thank you card นะคะ มีตัวหินนะคะที่สั่งนะคะ มีของแถมนะคะ เป็นหินพกพาเนาะ แล้วก็นอกจากจะมีกล่องแล้วเนี่ย เมย์ก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่หินนะคะ แล้วก็มียางยืด แล้วก็มีเอ็นลอยให้ด้วยสำหรับแก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนนะคะที่ใส่ไปนานแล้ว แล้วก็มันยืดอะนะคะ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าร้อยไม่เป็น เดี๋ยวเมย์ส่งคลิปวิธีการร้อยให้ดูนะคะ ค่ะ เซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็แจ้งมาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซตของขวัญก็สามารถสั่งได้นะคะ กล่องนี้นะคะไม่แพงนะคะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่เอากำไรนะคะ ตามซื้อจริงเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ถามหาหินอะความารีนนะคะ ที่เป็นสีออกอมเขียวธรรมชาตินะคะ แบบที่เมย์มีนะคะ ตัวเส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นของเมย์ ลูกค้าหลายๆท่านอยากได้แบบนี้ วันนี้เมย์เจอนะคะ เส้นเล็กนะ ที่สีใกล้เคียงกันนะคะ สวยงามมากนะคะ เกรดดีมากๆเลยนะคะ